12 สุชาตพุทธวงศ์ ว่าด้วยประวัติของพระสุชาตพุทธเจ้า 1. ในมัณฑกัปนั้นแล ได้มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะ ทรงเป็นผู้นำ มีพระหนุดังคางราชสีห์ มีลำพัดสองามดุจคอ โคอสุภะ ทรงมีพระคุณหาประมาณมิได้ หาผู้กระทบกระทั่งได้ยาก 2. พระองค์ไม่มีมนทิน บริสุทธิ์ดุจดวงจันทร์ มีพระวรกายงดงามดั่งดวงอาทิตย์ มีพระรัศมีรุ่งเรืองงดงามทุกเมื่ออย่างนี้ 3. พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุพระโพธิญาณอันประเสริฐอย่างสิ้นเชิงแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรที่สุมังคลนคร 4. เมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะ ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ทรงแสดงพระธรรมอันประเสริฐ ในการแสดงธรรมครั้งที่หนึ่ง เทวดาและมนุษย์จำนวน80โกฏได้บรรลุธรรม 5. ในคราวที่พระสุชาตพุทธเจ้าผู้มีพระยศหาประมาณมิได้ เสด็จจำพรรษาในเทวโลก เทวดาและมนุษย์จำนวน 3,700,000 โกฏ ได้บรรลุธรรมครั้งที่สอง 6. ในคราวที่พระสุชาตพุทธเจ้าผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน เสด็จเข้าไปยังสำนักพระพุทธบิดา เทวดาและมนุษย์จำนวน6 ล้านโกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่สาม 7. พระพุทธเจ้าพระนามวสุชาตะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ มีการประชุมแห่งพระขีณาสพผู้ปราศจากมลทิน มีจิตสงบระงับผู้คงที่3 ครั้ง 8. พระขีณาสพล้วนบรรลุอภิญญาและพลธรรม ผู้ที่ยังไม่บรรลุในภพน้อยภพใหญ่ ประมาณ6 ล้านรูปเหล่านั้นมาประชุมครั้งที่หนึ่ง 9. ในการประชุมครั้งต่อมา ในการเมื่อพระชินเจ้าลงจากดาวดึงส์เทวโลก มีพระขีณาสพประมาณ5 ล้านรูปมาประชุมกันเป็นครั้งที่สอง 10. พระอัครสาวกพร้อมด้วยพระขีณาสพประมาณ400,000 รูปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้องอาจกว่านรชน 11. สมัยนั้นเราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพลานุภาพมาก เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่เหาะไปในอากาศได้ 12. เรานั้นเห็นความอัศจรรย์น่าประหลาดใจ ให้เกิดขนพองสยองเกล้าในโลก จึงเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะ ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก 13 เรามอบถวายราชสมบัติเป็นอันมากในทวีปทั้งสี่ และรัตนะ7ประการอันอุดมในพระพุทธเจ้าแล้วจึงบวชในสำนักของพระองค์ 14 พวกคนรักษาอารามได้รวบรวมสิ่งที่เกิดขึ้นในชนบท น้อมปัจจัยที่นอนที่นั่งเข้าไปถวายภิกษุสงฆ์ 15 ครั้งนั้นแม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้เป็นใหญ่ในหมื่นจักรวาล ก็ทรงพยากรณ์เราว่า ในที่สุด 30,000 กัปผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้า พระตถาคตได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรม 16 พระตถาคตทรงเริ่มตั้งความเพียร บำเพ็ญทุกรกิริยา จากประทับที่โคนต้นอชปาลนิโครธ ทรงรับข้าวปายาตในที่นั้นแล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นจักเสวยข้าวปายาต ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จไปที่โคนต้นโพ ตามหนทางอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้แล้ว จากนั้น พระองค์ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ จักทำประทักษิณโพธิมันอันยอดเยี่ยมแล้ว ตรัสรู้ที่โคนต้นอสัตถพฤกษ์ พระมารดาผู้ให้กำเนิดพระชินเจ้าพระองค์นี้ จักมีพระนามว่ามายา พระบิดาจักมีพระนามว่าสุทโธทนะ พระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีพระนามว่าโคดม พระโกลิตะเถระ และพระอุปติสสะเถระ ผู้ไม่มีอาสวะสิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จักเป็นพระอุปถาก บำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระเขมาเถรีและพระอุบลวรรณาเถรี ผู้ไม่มีอาสวะสิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัคร สาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่า ต้นอสัตถพฤกษ์ จิตตคหบดีอุบาสก และหัตถคหบดีอุบาสก ชาวเมืองอารวีจักเป็นอัครอุปถาก นันทมารดาอุบาสิกา และอุตราอุบาสิกา จักเป็นอัครอุปถายิกา พระโคดมผู้มียศพระองค์นั้นจักมีพระชนมายุประมาณ100 ปี เทวดาและมนุษย์ได้ฟังพระดำรัสนี้ของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ต่างก็มีความชื่นชมกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูล สัตว์ทั้งหลายในหมื่นจักรวาลพร้อมทั้งเทวดา ต่างก็เปล่งเสียงโห่ร้องปรบมือร่าเริง ประนมมือนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจักพลาดจากศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้ เราทั้งหลายก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูลนี้ในอนาคตการ มนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะข้ามแม่น้ำ พาดท่าเฉพาะหน้าแล้ว ก็ยึดเอาท่าถัดไปจึงข้ามแม่น้ำใหญ่ไป ฉันใด เราทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าพลาดพระชินเจ้าพระองค์นี้ ก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูลนี้ในอนาคตการ 17 เราได้ฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นแล้ว ก็ทำความยินดีให้เกิดขึ้นอย่างยิ่ง ได้อธิษฐานวัด เพื่อบำเพ็ญบารมี10ประการให้ยิ่งขึ้นไป 18 เราได้เล่าเรียนพระสูตรและพระวินัย อันเป็นวังคสัตถุศาสตร์ทั้งปวงแล้ว ช่วยประกาศศาสนาของพระชินเจ้าให้รุ่งเรือง 19 เราเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในคำสั่งสอนนั้น เจริญพรหมวิหารภาวนา ถึงความสำเร็จอภิญญาแล้วได้ไปเกิดในพรหมโลก 20 กรุงชื่อว่าสุมังคละ กษัตริย์พระนามว่า อุคตะ เป็นพระชนก พระเทวีพระนามว่าปภาวดีเป็นพระชนนี ของพระพุทธเจ้าพระนามว่าชุทาตะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ 21 พระองค์ทรงครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปีมีปราสาทที่อุดมอยู่3หลัง คือสิริปราสาท อุปสิริปราสาท และจันทปราสาท 22 มีนางสนมกำนัน230 นาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่าสิรินันทา พระราชโอรสพระนามว่าอุปเสนะ 23 พระชินเจ้าทรงเห็นนิมิต4ประการ จึงทรงราชพาหนะคือม้าออกผนวดแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่9 เดือนเต็ม จึงได้บรรลุพระโพธิญาณ 24 พระมหาวีระพระนามว่าสุชาตะ ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ผู้อันพรหมทูลอาราธนาแล้วทรงประกาศธรรมจักรที่พระอุทยานมังคละอันประเสริฐ 25 พระสุทัศนะเถระ พระสุเทวเถระ พระอัครสาวก พระเถระนามว่านารทะ เป็นอุปถากของพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ 26 พระนาคาเถรี และพระนาคสมานาเถรี เป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้ที่เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่าต้นไผ่ใหญ่ 27 และต้นไม้นั้นลำต้นแข็งเป็นไผ่ตัน มีใบแน่นหนา ลำต้นตรงใหญ่ น่าดู น่ารื่นรมใจ 28 ต้นหนึ่งเจริญงอกงามแล้วแตกกิ่งก้านสาขาออกไป ต้นไม้นั้นย่อมงามเหมือนกำหางนกยูงที่ผูกไว้ดีแล้ว 29 ไม้ไผ่นั้นไม่มีหนาม มีช่องไม้ใหญ่ มีกิ่งชิดไม่ห่าง มีเงาทึบ น่ารื่นรมใจ 30 สุทัตตอุบาสก และจิตตอุบาสกเป็นอัครอุปถาก สุภัทธาอุบาสิกาและปทุมมาอุบาสิกา เป็นอัครอุปถายิกา 31 พระชินเจ้าพระองค์นั้น ทรงมีพระวรกายสูง50 ศอก ประกอบด้วยพระลักษณะอันประเสริฐ32 ประการ และทรงประกอบด้วยพระคุณทั้งปวง 32 พระองค์มีพระรัศมีไม่มีอะไรเสมอเหมือน ซ่านออกไปโดยรอบ ไม่มีประมาณ ไม่มีอะไรเทียบเคียง หาอุปมามิได้ 33 ขณะนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ 90,000 ปี พระองค์ทรงดำรงพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก 34 ครั้งนั้น ศาสนางดงามไปด้วยพระอรหันต์ทั้งหลาย เหมือนคลื่นในสาคร และเหมือนดวงดาวในท้องฟ้า ศาสนาของพระองค์คับคั่งไปด้วยพระอรหันต์ทั้งหลาย ล้วนแต่ผู้ได้วิชาสาม อภิญญาหก และพละ ผู้คงที่ 35 พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น หาผู้เสมอเหมือนมิได้ และพระคุณเหล่านั้นก็หาอะไรเทียบเคียงมิได้ ทุกอย่างล้วนอันตรธานไปหมดแล้ว สังขารทั้งปวงเป็นสภาพว่างเปล่าหนอ 36 พระชินพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระนามว่าสุชาตะ เสด็จดับขันธปรินิพพานที่เสลาราม พระเจดีย์ของพระศาสดาที่เสลารามนั้นสูงถึง3 คาวุต ชนี้แล สุชาตพุทธวงศ์ที่12 จบ